คงจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณจักรภพตั้งแต่เมื่อวานนี้เรียบร้อยกันแล้วนะฮะเรื่องคดีความประกันตัวก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจและถูกมองกันต่อเนื่องก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ยปรากฏการณ์ที่ตามมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรหรือมันเป็นกลยุทธ์มันเป็นยุทธศาสตร์ของทางพรรคเพื่อไทยที่เขามองเอาไว้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ หลายคนรับรู้รับทราบนะคะว่ากลุ่มนปชกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะเป็นพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองนะคะ เราก็จะเห็นว่ากลุ่มคนเสื้อแดงนปชเนี่ยแตกไปหลายที่มากเลย
อืม
ไม่ใช่แค่อยู่ประเทศกัมพูชานะ มีไปอยู่ฝรั่งเศส มีไปอยู่อเมริกา มีไปอยู่เยอรมัน มีไปอยู่หลากหลายที่มากทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มเห็นปรากฏการณ์แรก คือคุณจักรภพเพ็ญแข
ครับ
เดินทางกลับประเทศไทย หลายคนบอกเว้ยมากันแบบบอกวันเดียวปุ๊บแล้วกลับมาแต่หลายคนบอกว่าเขามีการตระเตรียมมีการพูดคุยกัน
อืม
เพียงแต่ไม่ได้เป็นที่เปิดเผย แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะ สัญญาณครั้งนี้นะคะ เป็นสัญญาณที่จะมองปฏิเสธไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่มองในยะทางการเมืองเราไม่มองเชื่อมโยงไปที่พรรคเพื่อไทย
ครับ อืม
เราจะมองปรากฏการณ์แบบนี้นะคะ อย่างไรแล้วจะมีผลต่อทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยขนาดไหนอย่างไร ไปกันที่ดร.ธนพรศรียากูลนะคะ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ธนพรค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์ครับ คุณธีรวัฒน์ครับ
ค่ะก่อนอื่นต้อง
ครับ
ครับ
ถามนะคะ หลายคนเขาก็มองกันไปเยอะแยะมากมายว่าคุณจักรภพเนี่ยเป็นแค่หัวเชื้อเป็นแค่
ฮะ ครับ ครับ ครับผม
จุดแรกๆนะคะ ที่จะเรียกว่า
ครับผม
นำคนเสื้อแดงนำกลุ่มนปชนำกลุ่มคนที่เห็นต่างทางการเมืองเนี่ยที่ลี้ภัยเนี่ยกลับประเทศเขาบอกช็อตต่อไปที่ได้เห็นแน่ๆเลยนะคะ
ครับ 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 ฮะ
ก็น่าจะเป็นรัฐมนตรี
ฮะ ครับ
ธีรพงษ์ใช่ไหมคะ ที่จะได้กลับมามองตรงนี้ยังไงครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับผม ครับก็สั้นๆเลยครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่สายตรงนายใหญ่
สายตรงนายใหญ่
ครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยในเมื่อนายใหญ่ท่านภารกิจของท่านในส่วนตัวของท่านเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับเพราะท่านก็ออกมาพักโทษแล้วก็เดินสายเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม ครับ
แน่นอนว่าขุนพลคู่ใจก็ต้องได้รับการดูแลอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้
ค่ะ
นะครับเพราะถ้ามองในมุมว่าถ้านายใหญ่ไม่ใช้ช่วงนี้ในการทำงานเรื่องนี้แล้วใครจะมาเป็นลูกน้องนายใหญ่เพิ่มนะครับ ใช่ไหมครับ
อืมฮะ
การที่นายใหญ่จะได้ขุนพลเพิ่มเนี่ยนายใหญ่ก็ต้องแสดงให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยคนที่ตกระกำลำบากเพราะนายใหญ่เนี่ยพอถึงเวลานายใหญ่ดูแลได้เนี่ยนายใหญ่ดูแลหมด นะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยจะหาลูกน้องเพิ่มได้ยังไงนะครับ
ครับ
แต่ผมก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าบรรดาแกนนำมวลชนเสื้อแดงเนี่ยนะครับก็มีหลายเฉดใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เฉด
ค่ะ
ใช่ฮะ
มาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องเป็นเฉดที่มีรสนิยมนะครับหรือว่ามีแนวทางทางการเมืองเนี่ยสอดคล้องกับแนวทางทางการเมืองของนายใหญ่และพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนี้ในอดีต
อืม ค่ะ
อืม
ไม่เกี่ยว นะครับ
อืม
อืม
ส่วนแกนนำเสื้อแดงนะครับที่มีแนวคิดทางการเมืองยังไม่สอดคล้องกับแนวของนายใหญ่และพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ต้องปรับครับ
ตรงไหนคะ
อืม
เพราะว่า
ตรงไหนที่บอกไม่สอดคล้องคะกลุ่มไหนเสื้อแดงไหนที่ไม่สอดคล้องคะ
เอายัง ใช่ครับยังเสื้อแดงที่ยังมีข้อเรียกร้องในเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างนะครับเสื้อแดงที่ยังเขาเรียกว่ายังฝังใจกับเรื่องไพร่อำมาตย์
อืม
นะครับ หรือว่าเสื้อแดงที่ยังเคลื่อนไหวเรียกร้องเรื่องนิรโทษกรรมทุกความผิดแก้รัฐธรรมนูญทุกหมวดอย่างเนี้ย นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าคงจะไม่ได้ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่ประชากรเป้าหมายของนายใหญ่
อื
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าขืนเสื้อแดงกลุ่มนี้กลับมาอันนี้จะเป็นอันตรายต่อนายใหญ่
มครับ
เพราะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มคุณจักรภพหรืออีกหลายๆท่านที่จะตามมาเนี่ยนะครับพูดกันตรงๆนั่นก็คือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับการปรับทัศนคติเรียบร้อยแล้ว
เออ อื
อืม
มครับ
นะครับคือตอนนี้ทัศนคติของนายใหญ่กับพรรคเพื่อไทยนะครับก็พูดตรงๆนะถูกคสช.เขาปรับทัศนคติเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
อืม
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มคนเสื้อแดงเก่านะครับที่ยังไม่สามารถรับการปรับทัศนคติได้ก็อยู่เป็นพวกสีส้มต่อไป
ครับ
อืม
นะครับก็เป็นนะ
เห็นเขาบอกว่า ไอ้สัญญาณการที่คุณจักรภพจะได้กลับมาเขาบอกมันมีสัญญาณมาก่อนหน้านี้มันเป็นสัญญาณที่มาแพ็กเกจเดียวกับนายใหญ่กลับประเทศหรือเปล่าคะหรือมันเป็นสัญญาณที่มาทีหลังโดยเขาบอกว่ามีการส่งสัญญาณไปเลยว่ากลุ่มที่ลี้ภัยต่างๆเนี่ยไปเช็ค status ตัวเองซิว่า
ครับครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
status คดีของตัวเองอยู่ในโหมดโทนไหนพอจะกลับได้หรือไม่อย่างไรมันเริ่มมีสัญญาณตั้งแต่ช่วงไหนยังไงคะ
ผม ครับ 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 ครับผม ต้องเรียนว่าดีลของนายใหญ่กับดีลของ กลุ่มลูกน้องนายใหญ่ในล็อตหลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนละดีลกัน
ค่ะ
นะครับคือดีลนายใหญ่เนี่ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคดีความของนายใหญ่เนี่ยสำคัญมาก นะครับแล้วประเด็นที่สองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือการพลิกขั้วการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมครับคราวนี้พอนายใหญ่ท่านยึดการเป็นรัฐบาลได้นะครับดีลที่สองดีลที่สามเพื่อดูแลนะครับขุนพล
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้ขุนพลนะครับเอาไปขยายนะครับเผื่อจะมี มืองานรุ่นใหม่ๆได้มีความมั่นอกมั่นใจเพิ่มขึ้นว่าถึงเวลาลำบากนะครับถึงเวลาที่นายใหญ่มีอำนาจเนี่ยนายใหญ่ก็ดูแลคนที่ตกระกำลำบาก
ครับครับ
นะครับแต่แน่นอนว่าต้องอยู่บนเงื่อนไขว่าต้องปรับทัศนคติแล้วเท่านั้นนะครับ
อืม อืม
ใครยังไม่ผ่านการปรับทัศนคติก็อย่าเพิ่งมาครับ
อาจารย์ ครับแล้วถ้าเกิดจะ
อืม
ครับ
เดินเกมใช้ยุทธศาสตร์แบบนี้เนี่ยพลังของขุนพลเหล่านี้เนี่ยจะยังมีพลังมากพออยู่ไหมฮะ
ครับผม ฮะ ครับ ฮะ ครับต้องเรียนอย่างนี้เลยครับสั้นๆเลยนะครับหนึ่งเนี่ยคือข้อเรียกร้องหรือสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันเนี่ยอันนี้มันไม่ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่หรอก
อืมครับ
นะครับ
ใช่
ครับ
เพราะนั้น เสื้อแดงรุ่นเก่าๆสายตรงนายใหญ่ที่กลับมาเนี่ยต้องเรียนว่าก็เป็นเสื้อแดงซึ่งเคยมีประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่เข้มแข็งแต่วันนี้ได้ปรับทัศนคติเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
อืม
ครับก็เรียกง่ายๆว่าก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับคนรุ่นใหม่ๆที่เขาขึ้นมาทดแทน
เออ
นะครับในช่วงหลังนะครับไม่ได้มีความหมายอะไร นะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งนายใหญ่คาดหวังก็คือว่า
อืม
อาจจะทำให้นะครับคนซึ่งอยากจะเข้าสู่พรรคเพื่อไทยนะครับหรือมาเป็นมือเป็นไม้เนี่ยก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าถึงเวลาที่นายใหญ่เขาดูแลได้เนี่ยเฮ้ยเขาดูแลได้นะเว้ย
อื
อืม
นะครับแต่
ม
ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกับสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไป
อืม
นะครับประเด็นที่สองนะครับสั้นๆเลยคือว่าวันนี้นะครับเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าท่านที่กลับมาเนี่ยก็จะเป็นการเมืองแนวมวลชนนะครับก็คือ ล
อืม
งบนท้องถนนนะครับแล้วก็ชุมนุมก็ว่ากันไปนะครับตามที่เราเคยเห็นนะครับสารพัดสี
ครับ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับการเมืองมันเคลื่อนย้ายไปหมดแล้วเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนใช่ไหมครับเป็นโซเชียลมีเดียเป็นอะไรต่างๆนะครับซึ่งรูปแบบในการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปจากคนรุ่นเก่าๆที่กลับมาที่ได้รู้จักและคุ้นชิน
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้าจะเอามาทำตามโมเดลเดิมเนี่ยก็คงไม่มีประสิทธิภาพก็เข้าไปถึงคนรุ่นใหม่อยู่ดีประเด็นที่3นะครับ
ครับ
พลพรรคคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีจุดยืนชัดเจนว่าเขาจะต้องรักษาแนวทางการต่อสู้การเมืองผ่านการเลือกตั้งเท่านั้น เพราะอะไรครับเพราะถ้าไปปลุกมวลชนให้มาลงถนนเนี่ยก็เสร็จนี่ครับก็เสร็จสีเขียวสิครับสี
อืม อืม
อืม
เขียวก็รักษาความสงบได้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะ
<chuckles> ครับ
อืม
แล้วมันก็จะมาพันกับเรื่องสุดท้ายครับคุณบอลครับคุณรัฐครับเรื่อง
ครับ ครับ
ค่ะ
สุดท้ายคือ นายทุนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยครับหมดตูดกันทุกคน
อืม
อืม
นะครับเพราะเวลาสีเขียวเขาเข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยนะครับปรากฏว่านายทุนหนุนหลังมวลชนเนี่ยไม่ได้ดิบได้ดีอะไรกับเขานะครับขณะที่กลุ่มทุนที่เกาะสีเขียวเนี่ยนะครับเขาได้เนื้อวากิวเขาได้เนื้อโกเบนะครับนายทุนที่อยู่หลังม็อบเนี่ยนะครับก็ได้เศษเนื้อนะครับหรือเผลอๆได้เนื้อเถื่อนถูกจับด้วยซ้ำไป
อ่ะ
นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครกล้าลงทุนในลักษณะการเมืองแบบบนท้องถนนเป็นสีเสื้อกันอีกแล้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับเป็นเงื่อนไขที่ทำให้สีเขียวเนี่ยเขาเข้ามาได้
อืม
ค่ะ
แล้วสองตอนสีเขียวเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นหัว นะครับเขาก็มองว่าอ้าวก็เป็นเรือจ้างก็ในเมื่อส่งเขาถึงฝั่งเขายึดอำนาจได้แล้วเขาก็ถีบหัวเรือจ้างออกนะฮะเพราะนั้นก็เจ๊งอย่างเดียวเลยฮะทำการเมืองแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
อืม
เอองั้นก็แปลว่า
ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นแค่ลักษณะของการมาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรฮะกระชับอำนาจบางกลุ่มเป้าหมายของเพื่อไทยเท่านั้นหรือเปล่า
ครับ ฮะ แน่นอนครับก็คือนายใหญ่ก็คงหนึ่งนะครับก็คงได้ดูแลนะครับสองเนี่ยก็คงจะให้เป็นสัญญาณว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับที่ปรับทัศนคติแล้วจะกลับมาช่วยกันก็กลับมาเพื่อมาสู้กับพวกที่ยังไม่ปรับทัศนคติหรือพวกสีส้มนี่แหละ
อืม
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าโมเดลแบบนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าโอกาสที่จะสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเลยไปนานแล้วครับมันเลยไปนานมากจริง
อืมอืม
ค่ะ
ๆนะครับคือวันนี้เนี่ยเราดูง่ายๆครับคุณรัฐกับคุณบอลก็เห็นว่าวันนี้มันไม่มีใครนึกถึงอะไรทีวีดาวเทียมกันอีกแล้ว
ครับ อืมครับ
อืม
นะครับเทคโนโลยีมันไปไกลมากนะครับวิทยุชุมชนเนี่ยไม่มีใครเขาฟังกันอีกแล้ว
อืม
นะครับดูกันง่ายๆเนี่ยวันก่อนการอะไรประมูลคลื่นทีวีอะไรเนี่ยลองไปถามพวกทำทีวีดิจิตอลที่เคยประมูลกันไปดิวันนี้ไม่มีใครสนใจ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเพราะนั้นการเมืองที่อาศัยเทคโนโลยีกันแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนตามถ้ายังยึดในแนวเก่าอยู่มันก็เจ๊งครับผม
ค่ะงั้นถามอาจารย์
อืม
ครับ
ธนพรอย่างนี้นะคะแต่ดูเหมือนว่าสิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยอาจจะคิดเนี่ยเขาก็เราจะเริ่มเห็นเขากระชับอำนาจไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนปชที่ลี้ภัยที่อาจจะเริ่มทยอยกลับมาแล้วก็ล็อตต่อไปน่าจะเป็นคุณจารุพงศ์คุณจารุวงศ์เรืองสุวรรณก็ถือว่าเป็นนปช
ครับผม ครับ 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 ฮะ ครับผม ครับผม ครับ ฮะ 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 ครับ
เสื้อแดงตัวพ่อตัวเลยทีเดียวตรงนี้มันบอกสัญญาอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยเองก็ยังหวังที่จะใช้ประโยชน์จากนปชเป็นฐานทางการเมืองอยู่
ครับผม ครับผม ครับ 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 ผมคิดว่าเรื่องใช้นปชเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาคงจะไม่ได้หวังอย่างนั้นหรอกครับ
อืม
แต่สิ่งที่เขามุ่งหวังแน่คือผลักดันเรื่องของการให้มีสัญญาณไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับว่า
ค่ะ
ไม่แตะหมวด1หมวด2เนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกแล้วนะครับประเด็นที่
ค่ะ
อืม
2เนี่ยเรื่องพรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็คือไม่รวมคดี112เนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกแล้ว
อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นแนวทางซึ่งแกนนำคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเคยต่อสู้เพื่อด้วยเรื่องเหล่านี้แหละแต่วันนี้ก็
ืม ครับ
ปรับทัศนคติเรียบร้อยแล้วไง
อา อืม
นะครับเมื่อแกนนำที่ปรับทัศนคติเขากลับมามันก็เป็นความชอบธรรมของรัฐบาลของพรรค
อืม
อืมอืม
ในการที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าเอาต้องขีดเส้นอยู่แค่นี้นะอย่าล้ำไป นะครับ
อืมครับ
พรบนิรโทษกรรมก็จบอยู่แค่คดีการเมืองนะคดีอื่นไม่เกี่ยวนะครับ
อืมครับ
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่านะครับเพราะว่าอันนี้คือสิ่งซึ่งมันไม่ได้ไปแตะต้องโครงสร้างอะไรในทางการเมือง
อ๋อ อา
อืม
นะครับ
แค่หวังจะฉายภาพนี้เออ
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณ ใช่ไหมคะเป็นการส่งสัญญาณ
ใช่ครับ
อืม
ถูกครับผมถูกต้องครับ
ค่ะ
คือผมต้องเรียนนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ปรับทัศนคติแล้วเท่านั้นท่านถึงจะได้โปรโมชั่นนี้
ครับครับ ครับฉาย
ค่ะ
นะ
ภาพลักษณ์ใหม่อะครับว่าง่ายๆประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ
อ
ค่ะ
ถูกต้องครับถูก
า
แล้วจะมีผลอะไรไหมไม่ว่าจะเป็นนอกจากอาจารย์จาก
ต้องครับ ครับ ครับ
คุณจักรภพเพ็ญแขที่จะกลับมาตามมาด้วยคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณแล้วก็อาจจะอีกหลายๆคนเนี่ย
ครับผม ครับ ฮะ ฮะ
เขาจะมีผลในการที่จะต่อยอดหรือช่วยอะไรพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะกลุ่มคนเหล่านี้ถ้ากลับมามันต้องมีนัยยะอ่ะมันต้องมีนัยยะอ่ะ
ฮะ มีหรอกครับ ไม่ มีหรอกฮะคือในทางการเมืองที่หวังว่าจะมาเพิ่มแต้มเนี่ยครับไม่มีหรอกครับเพราะว่า
ไม่มี
ท่านเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าผ่านพ้นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของแต่ละท่านไปแล้ว
ค่ะ
อืมครับครับ
นะครับถ้าภาษาผมก็เรียกว่าถ้าเป็นนมกล่องก็คือหมดนมหมดอายุแล้วไม่นำมา
หมดอายุ
อืม
บริโภคเดี๋ยวท้องเสีย
อ่า
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่ามันจะส่งสัญญาณในเรื่องอื่นได้เช่นเรื่องของความอะไรครับการผลักดันเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า อย่าไปแตะหมวด1หมวด2ของพรรคเพื่อไทยและของรัฐบาลใช่ไหมครับ
ครับ
รวมถึงเรื่องพรบนิรโทษกรรมด้วยจะเป็นประเด็นนี้มากกว่าครับผม
อืม
อ่ะ
ครับโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์
โอเคพอจะเห็นภาพนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดร.
ดู
ธนพรศรียากูลเดี๋ยว
ครับดูเหมือนจะเป็นลักษณะของอาจารย์จักรภพน่าจะเป็นคนถือดรัมเมเยอร์
เออ
ขบวนพาเหรด
เออ
แต่สู้กันน่ะนักกีฬาข้างหลัง
เออ
อืม
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ